เรื่องเล่าจากอาโป
ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ
วิญญาณหนังเหนียว
หลังจากผาดโผนอยู่ในยุทธจักรนักเลงกว่าสองทศวรรษ ถนนคนสู้คนมีความเปลี่ยนแปลง จากนักเลงเป็นอันธพาล เลียนแบบพฤติกรรมของสุนัขที่เรียกกันว่าหมาหมู่ และร้ายแรงยิ่งกว่านั้นก็คือ การต่อสู้แบบหมาลอบกัด เริ่มแพร่หลายในหมู่อันธพาลใจประซิว ส่วนนักเลงขนาดแท้ ถูกรุมถูกลอบกัดล้มตายเป็นใบไม้ร่วง พฤติกรรมยอดแย่ดังกล่าวเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าต้องเดินทางไปยังสิงห์บุรี บิดาผู้ล่วงลับเคยบอกกับข้าพเจ้าว่าที่นั่น มีลุงผู้เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิตของพ่ออยู่คนหนึ่ง ชื่อสิงห์หนังเหนียว ฉายาต่อท้ายชื่อคือหนังเหนียว หมายถึงลุงสิงห์ มีเครื่องรางของขลังอย่างหนึ่งพกติดตัวอยู่เสมอ ต่อให้ลอบกัดด้วยการขว้างระเบิดมือเข้าใส่เป็นห่าฝน ลุงสิงห์ก็หัวร่อร่า บอกว่ากินกูยาก ฉะนั้นมีดหรือปืนถือเป็นเรื่องขี้ฝุ่นขี้ผง ลุงสิงห์ มีไม้คมแฝกท่อนเดียวก็เล่นงานไอ้พวกลอบกัดได้อยู่หมัด ด้วยเหตุนี้เอง เมื่อสี่สิบปีก่อน ข้าพเจ้าจึงต้องโดยสารรถเมล์สายกรุงเทพสิงห์บุรี ไปสืบหาร่องรอยของลุงสิงห์ ด้วยกระหายความหนังเหนียว เพราะปัจจุบันในปีนั้น นักเลงจะเหนือนักเลงด้วยกันต้องหนังเหนียวยิ่งกว่าหนังแรด เมื่อมาถึงสิงห์บุรี ข้าพเจ้าต้องฉงนชนิดพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะใครก็ตามที่ข้าพเจ้าเอ่ยถึงที่อยู่ของลุงสิงห์ ถ้าหมอนั่นไม่เดินผละหนีไปต่อหน้าต่อตา ก็จะปฏิเสธที่จะพูดถึงลุงสิงห์เอาดื้อๆจริงอยู่คนอย่างลุงสิงห์หนังเหนียว เป็นโคตรนักเลงที่ใครต่อใครต้องคล้ามเกรง แต่ไม่น่าจะคล้ามเกรงจนกลัวหงอ ถึงขั้นไม่กล้าเอ่ยถึงทุกอย่างในความเป็นลุงสิงห์ หลังจากเดินท่อมๆจนโผล่เพลใกล้ค่ำ ร่ำๆที่ข้าพเจ้าจะย่อท้อ เปลี่ยนจากสืบหาลุงสิงห์เป็นตะเวนหาสลาวัดเพื่อซุกหัวนอนอยู่รำร่อ พลันมีเสียงตะโกนเรียกดังมาจากราวป่าข้างทาง ไอ้เชี่ยวเชิงชายข้าอยู่ทางนี้
อ้าวลุงสิงห์ นึกว่าจะไม่เจอลุงซะแล้ว ฉันเดินตามหาลุงมาทั้งวันเลย
ข้าพเจ้าอุทานดีใจเมื่อเห็นชัดว่าใครร้องเรียก รากเลือดละสิเอง ตะบี้ตะบันตามหาข้าตั้งแต่เช้าจดค่ำ แต่ดูเหมือนเองจะขวัญอ่อนไปหน่อยนะ แค่เสียงตะโกนเรียกก็สะดุ้งสุดตัว แสดงว่าแกเห็นอาการผวา ซึ่งทำให้ข้าพเจ้าเสียเหลี่ยมนักเลงเมืองกรุง เนื่องจากสิงห์บุรีในปีโน้น ถ้าเป็นย่านชานเมืองจะเปล่าเปลี่ยวและมืดทะมึน มองแทบไม่เห็นทางเดิน อยู่ไม่อยู่ ลุงสิงห์ก็โผล่พรวดขึ้นที่ราวป่าอย่างเงียบเชียบ เป็นใครก็ต้องสะดุ้งโหยง ลุงสิงห์ก้าวอาดอาดออกจากเงามืดใต้ร่มมะเดื่อ กล่าวแนะเชิงนักเลงอย่างยิ้มแย้ม ปฏิกิริยาของเองเร็วพอตัว แต่ยังเร็วไม่พอ นี่ถ้าเป็นคนที่คิดจะลอบกัดละก็ ป่านนี้เองถูกเป่าเน่าไปแล้วไอ้หลานชาย
แหมก็ลุงเล่นมาเงียบๆเหมือนเงาผี ใครละมันจะไม่ตกใจล่ะ
เฮ้ย รักจะเป็นนักเลง หลับให้เหมือนตื่น มองดูข้างหน้าตาต้องอยู่ข้างหลัง นี่คือหลักการขั้นพื้นฐาน ที่ทำให้คนบนถนนนักเลงสมัยข้าไม่มีใครตายโหงเพราะโดนลอบกัด
ฉันจะจำไว้ให้ขึ้นใจเชียวลุง
ข้าพเจ้าขานรับโอวาท เท่านั้นยังไม่พอ การเป็นนักเลงให้เหนือนักเลงด้วยกัน เอ็งยังต้องไม่ลืมคำว่าปืนอยู่ที่ใจใจอยู่ที่ปืน และยิงก่อนคุย ลุยก่อนศัตรูจะทันตั้งตัวเฮ้อเฮ้อ เอ็งรักในทางนักเลง ข้าก็พูดอย่างเสือเถ่าไม่ทิ้งลายเว้ยไอ้หลานชาย นี่ถ้าไม่ใช่เจตนามาเพื่อขอของดีของขลัง ซึ่งพ่อเคยบอกว่าลุงสิงห์มีเป็นกระบุง ลุงสิงห์ก็ลุงสิงห์สินะพับผ่าเถอะ
ว่าแต่ เราจะยืนบริจาคเลือดให้ยุงแถวนี้อีกนานไหมลุงสิงห์
เสือเฒ่าหัวร่อร่าชอบอกชอบใจ เสียงหัวเราะดังแกกๆเหมือนนกแสกหัวเราะ ขณะพาข้าพเจ้าก้าวเดินไปบนเส้นทางอันรกชัด ราวกับไม่ใช่ทางเดินคน สุดทางสายนั้นเป็นบ้านพักของลุงสิงห์ หากแกไม่ได้พามาด้วยตัวเอง ข้าพเจ้าต้องลงความเห็น ถ้าไม่ใช่บ้านร้างกลางดงหญ้า ก็ต้องเป็นโกดังเก็บศพอย่างแน่นอน เพราะแม้แต่บนเรือนใต้ถุนสูง ก็ยังเต็มไปด้วยฝุ่นละอองและหยักใยใยแมลงมุม ต้องช่วยกันใช้ไม้กวาดทำความสะอาดพักใหญ่ กว่าจะโล่งเตียน สามารถจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซนั่งคุยกันได้ เหนื่อยหน่อยนะ บ้านชายโสดก็อย่างนี้แหละ แต่เหล้าจะช่วยให้สดชื่นขึ้น เหล้าเถื่อนของข้าผสมเหล้าฝรั่ง เติมเต็มด้วยเลือดข้างสองหัว ซดอึกเดียวเลือดฉีดซ่า แต่ถ้าซดหลายอึกจะรากเลือดในตอนหลัง จะเลือกซดแบบไหนตามสบายเลยไอ้หลานชาย ลุงสิงห์ไปเอาเหล้ามาจากไหนก็ไม่รู้สองขวด แบ่งให้รินดื่มเองคนละขวด ตอนดื่มไปอึกแรกข้าพเจ้าลักไก่กวนโอ้ยแก่พอท้วมๆ
ริงเพื่อความสุขของลุงที่ฉันเคารพ และเพื่อความยิ่งใหญ่ของสิงห์หนังเหนียวแห่งถนนคนสู้คน แต่ว่าการตามจริง เหล้าเฮงซวยอย่างนี้ไม่น่าซื้อมาให้รกบ้านเลยนะ ซดน้ำเก๊กฮวยยังเข้าท่ากว่าเลย
ทว่าเสือเฒ่าอย่างแกอารมณ์เย็นเป็นน้ำ หัวร่อร่าอย่างไม่ถือสา เฮ้อเฮ้อเฮ้อ มีให้ซดก็ซดเข้าไปเถอะไอ้เชี่ยว เหล้าสองขวดนี้ข้าอุตส่าห์เก็บไว้ในหลุม เพื่อรอเปิดต้อนรับเองโดยเฉพาะ ข้าพอจะรู้ว่าการเดินบนถนนนักเลง สักวันหนึ่งเองต้องดันด้นมาพบข้าจนได้ เพราะหนังเหนียวคือยอดปรารถนาของทุกคนบนถนนสายนี้
จริงลุงพูดอีกก็ถูกอีกนั่นแหละ
ในฐานะลุงกับหลาน ข้าพเจ้ากล้าพูดอย่างแบไต ว่ามาเพื่ออะไร แต่เอ็งเชื่อไหม คนเราต่อให้เหนียวโคตรของความเหนียว ก็ไม่มีใครหน้าไหนหนีพ้นความตายไปได้หรอก มันยังมีเคล็ดลับวิชาอาถรรพ์อีกหลายอย่างที่สามารถขจัดความเหนียวให้อันตรธานไปได้ด้วยง่าย ความหมายในคำพูดของแกคือ เอ็งจงอย่าอยากได้ของขลังไปจากข้าเลย เพราะเหนือฟ้ายังมีฟ้า ต่อให้หนังเหนียวแค่ไหน ก็อาจเจอคนที่เขามีวิชาเหนือกว่าข้าทิ้งจนได้ ฟังแล้วข้าพเจ้าเดือดปุดๆ
พูดตรงๆเถอะลุง มีของดีแต่ไม่อยากให้หลานละสิ ฉันจะได้รู้เอาไว้
ลุงสิงห์ยิ้มเศร้าๆและพยายามเค้นหาคำพูดมาอธิบาย ให้เข้าใจจุดประสงค์อันแท้จริงของแก เอ็งต้องการหนังเหนียวใครก็ฆ่าเอ็งไม่ได้ แต่เอ็งฆ่ามันได้อย่างนั้นใช่ไหม เอ็งดันด้นมาหาลุงเพราะขึ้นชื่อว่าสิงห์หนังเหนียวย่อมมีของขลัง ทำให้ร่างกายทนต่ออาวุธทุกชนิดใช่ไหม
ก็ใช่น่ะสิลุงสิงห์
ข้าพเจ้ากระชากเสียงตอบ งั้นดีแล้ว ลุงจะให้เอ็งได้รู้ความจริงที่เหลือเชื่อบางอย่างเดี๋ยวนี้ไอ้หลานชาย กล่าวขาดคำเสือเฒ่าผู้ยิ่งยงบนถนนนักเลง เบิ่งในตาอันฝ้าฟางด้วยความแก่ จ้องมองสบตากับข้าพเจ้าเขม็งนิ่ง เมื่อกล้าสบตากับแกอย่างไม่ครั่นคร้าม ไม่กี่อึดใจต่อมา อารมณ์ความรู้สึกของข้าพเจ้า เปลี่ยนจากฮึกเหิมเป็นเสื่องซึม เหมือนฟาดยากล่อมประสาทเข้าไปกำมือใหญ่ๆขณะที่ในตาลุงสิงห์เริ่มโปนโตขึ้นทุกวินาที มันค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นจนใหญ่เบิ้มราวกับกระดิ่งรถจักรยาน ส่วนมือของเสือเฒ่า ก็ค่อยๆแกะกระดุมเสื้อออกทีละเม็ดทีละเม็ดและทีละเม็ด ก่อนจะถอดโยนทิ้งไปข้างหนึ่ง เผยให้เห็นผิวสีทองแดงและกล้ามเนื้ออันแกร่งกรัง ทว่ามีรอยจากรูกระสุนปืน เจาะกลวงโบหน้าทะลุหลังหลายรู ในขณะที่ใบหน้าของแกซึ่งรับแสงตะเกียงอันสลัวลางเพียงซีกเดียว เปลี่ยนจากที่เห็นเมื่อตะกี้เป็นแห้งกรังราวกับศพตายซาก แต่ไม่มีความตื่นเต้นใดๆเกิดกับข้าพเจ้า คล้ายตกอยู่ภายใต้อำนาจการสะกดจิต อึดใจถัดมา ที่ฝาผนังห้องก็เปลี่ยนสภาพเป็นจอหนังกลางแปลง กำลังทำการฉายภาพยนตร์เรื่องหนึ่งอยู่ พระเอกในเรื่องคือสิงห์หนังเหนียวกำลังต่อสู้กับฝ่ายศัตรูในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งถูกเปลวเพลิงลุกฮือโหมอย่างหนัก ลุงสิงห์สาดกระสุนใส่ศัตรูอย่างดุเดือด พวกมันล้มตายเป็นใบไม้ร่วง แต่กระสุนที่ยิงเป็นห่าฝนจากพวกมัน ลุงสิงห์ก็เจอเข้าไปเต็มรักลงไปนอนดิ้นเร่าๆการปะทะแบบเสือพบสิงห์ยุติลง พร้อมหมู่บ้านที่วอดวายเป็นเถ้าถ่าน ทั้งหมดที่สู้กันในกองไฟ ถ้าไม่ดาวดิ้นด้วยลูกปืน ก็ถูกเปลวเพลิงแผดเผา โดนย่างสดขาดใจตายไปอย่างทรมาน หลังจากนั้น ภาพที่ปรากฏอยู่บนฝาบ้านก็หายวับไป เรือนไม้ใต้ถุนสูงที่ข้าพเจ้านั่งซดเหล้าอยู่กับลุงสิงห์ ก็พลอยเลือนหายไปด้วย สภาพแวดล้อมกลายเป็นดงไผ่กลางป่าโปร่ง อย่างเดียวที่ยังเหลืออยู่คือผีลุงสิงห์ แถมมีผีอีกหลายตนเดินเตร่ไปมาอยู่ในบริเวณนั้น เห็นความจริงทุกอย่างแล้วใช่ไหมไอ้เชี่ยวเชิงชายหลานข้า
ลุง นี่แปลว่าลุงกลับบ้านเก่าไปแล้วหรือนี่
อำนาจสะกดจิตถูกปลดล็อก ข้าพเจ้าเหงื่อแตกท่วมกระบาล เมื่อรู้ว่ากำลังตกอยู่ในดงผี ฝ่ายลุงสิงห์ที่เปิดตัวเป็นผี ไม่มีการปิดบังอำพรางอะไรอีก ตั้งหน้าอธิบายความจริงฉดฉอด นี่ปะไรสิงห์หนังเหนียวลุงของเองนะ ที่ครองความยิ่งใหญ่น่าเกรงขาม ไม่น้อยหน้าเสือใบแห่งเมืองสุพรรณ หรือเสือดำเจ้าพ่อเมืองกาญหรอก
จริงครับลุง
ข้าพเจ้าขานรับอย่างเลื่อมใสในความเป็นยอดนักเลง ข้ากับลูกน้องที่เห็น ทุกคนมีของดีของขลัง ชั้นเชิงการต่อสู้ยอดเยี่ยม เลยเกิดความลำพอง ว่าไม่มีใครล้มก๊กของข้าลงไปได้ หลังจากทำตัวเป็นผู้กว้างขวาง ข่มขู่ขูดรีดพ่อค้าประชาชนอยู่พักหนึ่ง จู่ๆข้าก็นึกขลังตั้งชุมโจรขึ้นที่นี่ เรียกกันว่าโจรก๊กแพรแดง เพราะมีผ้าแพรสีแดงโพกหัวเป็นสัญลักษณ์นะ
นั่นมันยุคก่อนสองสี่เก้าเก้าอันธพาลของเมืองนี้ครับลุง
ข้าพเจ้าร้องอุทานอย่างตื่นเต้น การปะทะกันครั้งนั้นเพื่อชิงความเป็นเจ้าพ่อสิงห์บุรี ที่ข้าสะกดจิตให้เอ็งได้เห็นเมื่อตะกี้นี้ มันคือปฏิบัติการโจรโค่นโจร ระหว่างก๊กของข้ากับก๊กของเสือยิง เสือร้ายคนนี้เป็นศิษย์มีครูพกพาเครื่องรางเต็มคอ และรู้วิชาอาถรรพ์แก่ความหนังเหนียว พอๆกับก๊กของข้า ฉะนั้น ผลการปะทะ เลยทำให้ต่างฝ่ายต่างประสบชะตากรรมน่าอนิจอนาถพอๆกันนะ
โอ้โหตายกันหมดเลยเหรอ
ข้าพเจ้าขนลุกเกลียวเมื่อนึกเห็นภาพบนฝาห้องตอนถูกสะกดจิต ใช่ความตายไม่น่ากลัวหรอก แต่ชีวิตหลังความตายนี่สิน่ากลัวมาก นักเลงถ้าหนังเหนียว ส่วนใหญ่ไม่แคล้วไฟชั่ว คิดว่าตัวเองเหนือมนุษย์เหนือคนธรรมดาทั่วไป จะข่มเหงหรือฆ่าใครก็ทำได้ตามใจชอบ ทีนี้ดูนี่สิไอ้เชี่ยว นี่คือสภาพตอนอยู่ในแดนสนธยา ถูกทรมานในร่างครึ่งเปรตครึ่งผี หลังจากถูกจองจำอยู่ที่นี่ไปไหนไม่ได้ครบหนึ่งร้อยปี ทางยมโลกจะมาลากคอไปลงนรก รับผลของกรรมชั่ว ซึ่งหนักยิ่งกว่าตอนนี้หลายร้อยเท่านัก กล่าวขาดคำ บรรยากาศอันมืดทะมึนบริเวณดงไผ่ บังเกิดแสงสว่างมาลังมาเหลือง เหมือนยามตะวันใกล้ลับขอบฟ้า มองเห็นภูมิประเทศได้ไกลพอสมควร ลักษณะของมันเหมือนมีครอบแก้วขนาดยักษ์ร่วงจากท้องฟ้า ลงมาครอบที่อยู่ของเปรต กินบริเวณ สองถึงสาม กิโลเมตร เนื้อแก้วโปร่งใสเหมือนอากาศ แต่ถ้าเปรตตนใดก้าวเดินไปกระทบมันเข้า จะบังเกิดสายฟ้าฟาดใส่ร่างเปรตกระเด็นไปดิ้นพลาดทันตาเห็น บัดนี้ทั้งลุงสิงห์ทั้งบริวารโจร กลายเป็นเปรตร่างสูงชะลูดเสมอยอดไม้ รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวไม่มีอะไรเท่า หนังท้องแห้งติดกระดูกสันหลัง แสดงว่าอดอยากหิวโหยมานานไม่รู้กี่ปีต่อกี่ปีแล้ว ลุงสิงห์โบกมือชวนลูกน้องเดินผละจากไป แต่ยังเอ่ยคำพูดเตือนสติเป็นประโยคสุดท้าย ข้าไปละ ที่ข้าต้องขออนุญาตผู้ใหญ่ในโลกวิญญาณ เพื่อมาเตือนสติเอง เพราะเองคือหลานข้า ที่กำลังจะเดินตามรอยเท้าลุง เริ่มเรื่องหนังเหนียวเสียเถอะ แล้วประพฤติตัวเป็นสุจริตชนคนทำมาหากินเถอะ บทสรุปของชีวิตจะไม่ได้อเนจอนาถเหมือนพวกข้าไอ้หลานเอ้ย ข้าพเจ้าตกใจจนขวัญหนีดีฟอล้มทั้งยืน สิ้นสติไม่สมประดีไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ขณะที่สติสัมปชัญญะหวนคืนมาอยู่กับเนื้อกับตัว ข้าพเจ้า แว่วเสียงไก่ป่าขันดังเจิดแจ้วมาแต่ไกล แสงอาทิตย์อุทัยกำลังฉายจับขอบฟ้า ข้าพเจ้าลุกขึ้นนั่งงงเป็นไก่ตาแตกอยากบอกตัวเองเหลือเกินว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพียงฝันร้ายในยามหลับสนิท แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นความจริงล้วนๆ
ขอบคุณลุงสิงห์ที่สุด ฉันมันโง่บัดซบแท้ๆ ที่คิดจะหาของขลังมาทำให้ตัวเองหนังเหนียว เพื่อก้าวไปสู่ความเป็นคนเหนือคน หารู้ไหมว่ากำลังจะพาตัวเองไปให้ผู้คนเขารังเกียจ เพราะเป็นเสนียดสังคมต่างหาก พอกันทีกับความมักใหญ่ไฟสูงในเรื่องโง่ๆ
ท่านที่รักทั้งหลาย เชี่ยวเชิงชาย ผู้มีฉายานามว่าเปรี้ยงเดียวจอด ที่เคยสถานยุทธจักรคนสู้คน หายสาบสูญไปจากสารบบนักเลงกว่า สี่สิบ ปีแล้ว แต่เขายังอยู่ในโลกมนุษย์ใบเดียวกับท่าน บางทีเขาอาจเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของท่านก็ได้ใครจะไปรู้